รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุพกพานะครับยี่ห้อ AIWA นะครับโมเดล RM-P306 นะครับสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ออกสีน้ำเงิน สีน้ำเงินไปทางม่วงนะครับสวยมากนะครับ เครื่องสภาพดีเลยใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับหกโวลต์ใช้ถ่านได้ครับ นะครับมี หูหิ้วพับในตัวนะครับ ปรับ speed มอเตอร์ได้ตรงรูนี้นะฮะสำหรับใครที่จะไปปรับแต่งนะครับแต่ผมปรับไว้แล้วแหละนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ พกพาสะดวกสีสวยนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ นะครับสี่ก้อนนะครับเลข serial ยังอยู่เลยนะครับสภาพสวยมากใช้ถ่านได้ปกตินะครับทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ ครับเครื่องสวยใช้งานได้เต็มระบบนะครับกอซ้ายกอขวาเต็มระบบสายพานใหม่นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบโดยการใช้ไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี หกโวลต์นะครับ เลื่อนมา แตกหนึ่งเป็น เอ เอ็ม เลื่อนมาอีกรอบหนึ่งเป็น เอฟ เอ็ม โหมดขวาสุดทีวีนี่จะใช้กับบ้านเราไม่ได้นะครับวิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะครับนับจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ เก้าสิบสาม หนึ่งสองสาม Channel เมกะเฮิรตซ์ถึงหนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม นะครับ จะรับได้คลื่นได้เป็นบางพื้นที่นะนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ <coughs> เลื่อนมาของอันอันที่สามเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ ระบบวิทยุนะครับ
ไอเราได้รับบทเป็นแค่คนจนในพาราไซ
ขึ้นอยู่กับบางพื้นที่นะครับคลื่นตรงที่ผมอยู่นี่คลื่นมันน้อยนะฮะ เราได้ เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้ของผมนะครับ แต่วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะครับแล้วแต่บางพื้นที่นะครับมีเสาวิทยุนะฮะยืดหดได้ปกตินะครับ เนี่ยฮะตรงนี้คลื่นมันน้อย ผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
จมน้ำตาอย่างกับเรื่องคลาสสิกรักรอบโลกอย่างกับเป็นพลาสติก
อ่าเลื่อนมาซ้ายสุดของเทปกอซ้ายกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับระบบเทปนะฮะ ที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
จมน้ำตาอย่างกับเรื่องคลาสสิกรักรอบโลกอย่างกับเป็น
วิทยุขึ้นแล้วแต่พื้นที่นะครับ นะฮะต่อไปฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายนะฮะ <coughs> กอขวาปกติหมดนะครับ
もう秋誰もいない海
เครื่องตัวเล็กพกพาง่ายลำโพงในตัวนะครับ
知らん
มีไมค์ตรงนี้ด้วยนะครับ
顔して
หูฟังเสียบออกปกตินะครับ
人が行き過ぎても私は忘れない。海に約束したから辛くても辛くても。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ。